Nissan Note ในราคาที่คุณสามารถจับต้องได้ พร้อมโปรดาวน์ 23,500 ผ่อนอยู่ที่ 8,100 ด้านหน้ากระจังหน้าแบบ V-Motion พร้อมกล้องด้านหน้า ส่วนด้านข้างพร้อมไฟโปรเจคเตอร์ล้อแม็กสไตล์เท่ๆของนิสสันแม็กขอบ 15 กล้อง 360 องศา พร้อมไฟเลี้ยวเป็น LED กุญแจ keyless พร้อมไฟมุมแมลงเป็นแบบ LED ส่วนภายในที่เก็บสัมภาระกว้างขวางมากมายเลยทีเดียว โปรโมชั่น 23,500 ผ่อนอยู่ที่ 8,100 84 งวดกันเลยทีเดียว ถ้าสนใจยังไงติดต่อลูกเกดตามลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือว่าแอดไลน์มาหาลูกเกดปรึกษาข้อมูลสอบถามโปรโมชั่นกันเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ ลูกเกดยินดีบริการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะพร้อมยินดีรับทำสัญญาถึงบ้านนะคะ พร้อมเซลล์บริการถึงหน้าบ้านกันเลย ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องการส่งรถนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีบริการส่งรถนะคะ ถ้าปริมณฑลอันนี้ลูกเกดส่งบริการให้ฟรีๆเลยนะคะ แล้วก็สอบถามข้อมูลท่านใดอยากสอบถามข้อมูลเข้ามานะคะ อยากได้รถแบบนี้สนใจรถยังไง อยากแต่งแบบไหนเพิ่มเติม ทักไลน์แอดไลน์ลูกเกดมานะคะ ลูกเกดยินดีให้คำปรึกษาบริการลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ